สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการติดตามข่าวสารของชิบะอินุนะคะวันนี้ก็มีกระแสข่าวของชิบะค่อนข้างหลากหลายข่าวอยู่นะคะอย่างเช่นนะคะนะกระแสข่าวนะคะเหรียญชิบะค่ะตอนนี้เข้าไปสู่มหาวิทยาลัยโรงเรียนค่ะสามารถชำระค่าเทอมได้นะคะเดี๋ยวเราไปเกาะติดตามข่าวนี้ค่ะนอกจากนี้ค่ะก็มีการวิเคราะห์ราคาของชิบะในอดีตนั่นเองนะคะนะมีเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์ค่ะสามารถสร้างนะกำไรให้ถึง สองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ณปัจจุบันนี้ได้นะคะหากซื้อเมื่อสองปีที่แล้วและหากเราซื้อตอนนี้ล่ะและมองไปอีกสามปีข้างหน้าห้าปีข้างหน้าจะทำให้เราได้กำไรระดับไหนนะคะก็มีบทวิเคราะห์ ในการคำนวณนะคะเกี่ยวกับรายได้และการนะลบศูนย์ของชิบะนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารของชิบะค่ะนั่นคือตัวอย่างนะคะเกี่ยวกับข่าวของชิบะค่ะก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารของชิบะนะคะคลิปทุกคลิปไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะสิ่งสำคัญเพื่อนๆอย่าลืมสามข้อนี้เสมอความรู้บริหารเงินค่ะและติดตามข่าวสารนะคะเราไปดูราคาของชิบะสักเล็กน้อยค่ะนะวันนี้จากสภาพของตลาดนะคะก็ผันผวนสูงนั่นเองมีการเทขายนะคะมาจากกระแสข่าวของตลาดหุ้นนั่นเองนะคะ เอส แอนด์ พี และดาวโจนส์นะคะก็มีการเทขายนั่นเองก็ทำให้นะ อ่า บิตคอยน์ค่ะก็เทก็ดาวลงตาม เอส แอนด์ พี นั่นเองนะคะวันนี้พูดง่ายๆค่ะวันนี้ บิตคอยน์ วิ่งตามตลาดหุ้นนะคะก็ทำให้ทั้งตลาดคริปโตค่ะก็วิ่งตาม บิตคอยน์ นั่นเองและก็ทำให้นะชิบะนะลบนะคะติดลบตอนนี้ค่ะ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะก็คือดาวลงเช่นเดียวกันกับ บิตคอยน์ นั่นเองนะคะราคาตอนนี้นะคะของชิบะค่ะก็อยู่ที่สิบสองค่ะเพื่อนๆนะดาวลงมาเหลือที่สิบสองแล้วนะคะแรงสิบสี่ค่ะเม็ดเงินอยู่ที่ หกจุดหกแปด billion นะคะ volume การซื้อขายอยู่ที่ห้าร้อยสี่นะคะฉะนั้นช่วงนี้ตลาดจะผันผวนสูงฉะนั้นนะเพื่อนๆต้องระมัดระวังในช่วงนี้ค่ะต้องควบคุมอารมณ์เราให้ได้ค่ะอารมณ์กลัวอารมณ์โลภทั้งสองอารมณ์นี้นะคะต้องระมัดระวังนะคะมันจะมีทั้งกระแสข่าวร้ายและข่าวดีตอนนี้ก็มีกระแสข่าวออกมาหลากหลายเรื่องนะคะเพื่อน อ่าเรามาดูตอนนี้ในส่วนของอารมณ์นักลงทุนจาก Fear and Greed นะคะยังอยู่ระดับ ห้าสิบห้า อยู่นะคะนัก ลงทุนยังไม่กังวลเท่าไหร่นะคะเรามาดูข่าวแรกนี้ก่อนเลยค่ะนะเกี่ยวกับนะมีเงินนะเมื่อปี สองพันยี่สิบ ค่ะหนึ่งร้อยดอลลาร์นะคะซื้อชิบะค่ะนะถ้าปีนี้จะทำเงินถึง สองจุดเจ็ด ล้านนะคะ สองจุดเจ็ด ล้านนะดอลลาร์นะคะเพื่อนทำไมเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูบทวิเคราะห์นี้ค่ะว่าเขาวิเคราะห์อย่างไรนะคะ ในบทวิเคราะห์นี้เขาก็พูดถึงเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะ ถ้าถือชิบะมาจนถึงณปัจจุบันค่ะจะทำเงินให้ถึง สองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ค่ะ โดยเขาให้เหตุผลว่านะคะช่วงปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ราคาชิบะเนี่ยมันจะมีศูนย์ประมาณ สิบ ตัวนะคะ ห้าหนึ่ง ถ้าไปซื้อช่วงที่ ห้าหนึ่ง สอง ตัวท้าย ห้าหนึ่ง ศูนย์ สิบ ตัวตอนนั้นค่ะเพื่อนๆ ก็จะทำให้เรามีเหรียญนะคะ ถ้าเรามี เงินหนึ่งร้อยดอลลาร์ค่ะ เราจะมีเหรียญถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหกพันล้านชิบะค่ะ และตอนนี้ค่ะ ราคาชิบะเนี่ยมันก็พุ่งอยู่ที่ประมาณนะคะ ตอนที่เขาเขียนข่าวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งสี่ นะคะเพื่อน หนึ่งสี่ นะคะ ก็ศูนย์สี่ตัว หนึ่งสี่ นั่นเอง ก็นั่นหมายความว่าก็จะสามารถทำกำไรได้เนี่ยเพิ่มถึงสี่ โอ้โห สี่หมื่นนะ สี่ สี่ สี่สิบห้านะ สี่สิบห้า ล้านนะ เปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อนก็คิดเป็นกำไรอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์นั่นเองนะคะ ก็ลองไปคำนวณดูนะคะ เราดูง่ายๆค่ะ มันลดศูนย์ไปนั่นเองนะคะ จากศูนย์ประมาณสิบกว่าตัวค่ะ เหลือศูนย์อยู่ประมาณ ตอนนี้เหลือศูนย์อยู่ประมาณสี่ตัวนั่นเองนะคะ ก็ ถ้าถือนะ ใช้เวลาประมาณ สาม ปีนะคะ ก็จะทำกำไรได้นั่นคือการคำนวณนะคะ และนะเขาก็วิเคราะห์อุปทานลูน่าเอ้ยขออภัยอุปทานของชิบะตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านล้านชิบะนั่นเองนะคะ หากมีการเปิดชิบะเลียมค่ะ ก็ลองไปคำนวณดูนะคะ มันจะช่วยเผาผลาญขนาดไหน และหากเข้าสู่กระทิงอีก มันจะลดศูนย์ ขนาดไหน และมันจะทำกำไรให้ระดับไหนก็ลองไปคำนวณดูนะคะเพื่อนนี่ก็คือการนะ เรามาดูข่าวนี้ต่อนะคะ ข่าวนี้พูดถึงชิบะนะคะอาชิบะนะก็ตอนนี้แพลตฟอร์มของเคล เอ เซนเซนทริกนะคะแพลตฟอร์มความปลอดภัยวิเคราะห์บล็อกเชนนั่นเองนะคะได้เลือกนะชิบะเป็นโปรเจกต์นะสคอปนะคะถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยนะก็มีการนะก็คือไว้สำหรับรับข่าวนั่นเองเกี่ยวกับชิบะด้วยนะคะก็มี การนะ สำหรับแจ้งข่าวสารผ่าน โดยนะ รับข่าวเกี่ยวกับชิบะด้วยนะคะเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลที่เป็นแบบพูดง่ายคือตอนนี้ชิบะเป็นเหรียญที่ยอดนิยมนั่นเองเขาก็นำเหรียญชิบะเอามาสำหรับให้ข้อมูลข่าวสารด้วยนั่นเองนะคะเพื่อนนี่ก็คือกระแสข่าวที่ดิฉันนำมาแบ่งปันเนื้อหาข่าวค่อนข้างเยอะนะคะก็คงอ่านเพียงเบื้องต้นนะคะส่วนอีกกระแสข่าวหนึ่งนะเรื่องนี้ก็ชิบะนะก็เป็นเรื่องของการทวิตแบบเหตุบังเอิญค่ะอีลอนมัสก์กับหัวหน้านักพัฒนาทวิตใส่สัญลักษณ์เหมือนกันนั่นเองก็เป็นประเด็นให้คนมาเขียนข่าวนะใส่สัญลักษณ์ศูนย์เหมือนกัน อ่าเขาใส่สัญลักษณ์จุดนะจุดเหมือนกันนั่นเองนะเป็นการโพสต์และใส่สัญลักษณ์จุดค่ะก็ทำให้คนไปตีความหมายนั่นเองนะคะนะก็ ก็เป็นการนะเป็นการกาวชิบะด้วยหรือไม่นะคะกระแสข่าวก็สร้างการกาวชิบะนั่นเองนะคะนี่ก็คืออีกกระแสข่าวหนึ่งที่เป็นการช่วยกาวชิบะค่ะเรามาดูกระแสข่าวนี้ค่ะนะผู้ถือชิบะค่ะนะสามารถชำระค่าเล่าเรียนชิบะด้วยเหรียญชิบะได้นะคะขอไปผู้ถือชิบะสามารถชำระค่าเล่าเรียนนะผ่านเหรียญชิบะ ได้นะคะเรามาดูเนื้อหาข่าวสักเล็กน้อยค่ะ ในเนื้อหาข่าวนะคะเขาพูดถึงนะคะว่านะคะ ชิบะนะคะตอนนี้เราจะเห็นชิบะเนี่ยกับด็อกค่ะก็ครองตลาดมินอยู่นั่นเองชิบะก็อันดับสองนะคะรองจากมินนะคะ ในกระแสข่าวก็พูดถึงด้วยความร่วมมือค่ะเป็นการร่วมมือนะคะชิบะเนี่ยก็ เข้าใจว่าชุมชนค่ะก็พยายามผลักดันนั่นเองนะคะตอนนี้ค่ะชิบะสามารถใช้ชำระ ค่าเล่าเรียนได้แล้วนะคะนะ โดยมาจาก Binance ค่ะก็คืออ่า Binance Pay นั่นเองนะคะก็ Binance Pay ก็มีเหรียญชิบะอยู่ในนั้นด้วยนั่นเองก็มีการไปทำ connection ไอ้ connection กับสถาบันการศึกษาต่างๆนั่นเองและก็สถาบันการศึกษาก็ยอมรับนะให้นะก็เป็นมหาวิทยาลัยค่ะนะเรามาดูเนื้อหาสักเล็กน้อยค่ะนะก็มาจากการทวิต ทางการของ Binance Pay ค่ะเขาก็มีการทวิตนะคะว่า Binance ช่วยนำคริปโตมาสู่นะคะก็คือนะ มหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะนะชั้นนำในดูไบนั่นเองนะก็คือนะ ชื่อว่า ซี ยู นะ คู คูดูไบนะคูดูไบนะเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของดูไบนั่นเองนักเรียนที่คาดหวังและปัจจุบันสามารถชำระค่าธรรมเนียมรวมถึงค่าเล่าเรียนค่าเล่าเรียนได้นั่นเองนะก็พูดง่ายๆคือ สถานที่ที่เปิดประตูหรือเปิดทางด่านแรกก็ส่วนใหญ่มาจากดูไบนะคะนี่ก็เป็นแหล่งแรกค่ะที่ยอมรับนะค่าเล่าเรียนผ่านคริปโตนะคะก็เป็นนะดูไบเป็นที่แรกนั่นเองนะคะตอนนี้ชิบะได้รับการยอมรับจากมหาวิทยาลัยชั้นนำในดูไบดูไบนะคะในการร่วมมือครั้งนี้ช่วยผู้ถือสกุลเงินดิจิตอล นะรวมถึงชิบะสามารถชำระค่าธรรมเนียมได้นี่นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีก นะก้าวหนึ่งของตลาดคริปโตค่ะนะที่นะคริปโตเข้าสู่มหาวิทยาลัยและที่แรกเลยก็คือดูไบนะคะเรามาปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็เขียนเช่นเดียวกันค่ะก็เป็นเรื่องของมหาวิทยาลัยชั้นนำเช่นเดียวกันดูไบเช่นเดียวกันนะคะที่ยอมรับนะเหรียญคริปโตและชิบะเข้าไปนะคะนะฉะนั้นค่ะนะมันมาจาก Binance Pay Binance Pay มีคริปโตประมาณเจ็ดสิบกว่ารายการรวมหนึ่งในนั้นด้วยก็มี นะ Luna Classic อยู่ด้วยนะคะเพื่อนฉะนั้น Luna Classic ก็สามารถที่จะชำระค่าเล่าเรียนในรูไบได้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อนก็ต้องไปดูค่ะในเงื่อนไขของมหาวิทยาลัยนะอ่าเขานะยอมรับเหรียญทุกเหรียญใน Binance เลยหรือไม่หรือเฉพาะเหรียญที่เขากำหนด fix ไว้เท่านั้นนะคะเพื่อนนี่เพราะ Binance Pay มีทั้งหมดเจ็ดสิบนะเจ็ดสิบเหรียญนะสกุลเงินนั่นเองนะคะนี่ก็คือกระแสข่าวนะคะก็มาจากแหล่งเดียวกันค่ะแต่แค่คนละค่ายในการเขียนข่าวนะคะเพื่อนนี่ก็คือข่าวสารเกี่ยวกับวันนี้ต้องบอกก่อนนะคะวันนี้ดิฉันก็นำข่าวของ อ่าของนะของอ่า ข่าวเกี่ยวกับนะชิบะมาอ่านนะไม่ได้เยอะมากมายนะคะเพื่อนต้องขออภัยวันนี้ดิฉันก็ค่อนข้างป่วยด้วยนะคะก็มีปัญหาเรื่องหวัดนะคะนะเสียงมันออกจมูกนะและก็ไม่สามารถอ่านข่าวได้นานๆนะคะจริงๆข่าวชิบะก็มีหลากหลายข่าวมากค่ะนี่ก็คือนะข่าวของชิบะค่ะนะเรื่องของ อ่านะกระแสข่าวก็มีค่อนข้างเยอะนะคะอย่างตอนนี้ค่ะเหรียญของ บอนค่ะเหรียญที่สร้างโดยชิบะค่ะก็ถูก list ไปยังกระดานเทรดหลายๆกระดานแล้วนะคะและตอนนี้ค่ะชุมชนก็กำลังเรียกร้องให้ Binance ค่ะ list เหรียญนะบอนเข้าไปใน Binance ด้วยนะคะก็ตอนตอนนี้ก็เหมือนจะได้รับการตอบรับแล้วนะคะก็รอจับตาดูค่ะหากมีเหรียญบอนอยู่ในกระดานเทรดยักษ์ใหญ่อย่างเช่น Binance นะคะก็จะทำให้มีเม็ดเงินมากมายเข้ามาอีกนะคะและก็จะช่วยเผาชิบะไปในตัวด้วยนะคะนี่ก็คือกระแสข่าวนะคะนะอ่าอย่างวันนี้ค่ะบิตคอยน์ก็ร่วงอย่างหนักนะคะก็ทำให้ชิบะนะคะร่วงตามนะคะมาจาก ข่าวกระแสเศรษฐกิจค่ะมาจากหุ้นนั่นเองตลาดหุ้นค่ะก็นะ เอส แอนด์ พี บวกกับนะ ดาวโจนส์ค่ะมีการทุบอย่างแรงจากนะการประกาศเกี่ยวกับการตกงานนั่นเองนะของภาคแรงงานค่ะมี ตำแหน่งงานว่างค่อนข้างเยอะมีคนมาขอขึ้นรับสวัสดิการของ นะของรัฐเยอะขึ้นนั่นเองมีการประกาศตัวเลขนั่นเองเกี่ยวกับคนที่มาขอรับเงินสวัสดิการค่ะก็ทำให้นะมีการในส่วนของนะอ่าภาคแรงงานค่ะก็ทำให้ ราคาหุ้นก็ดาวลงนะคะแต่ก็ไม่ได้ ในส่วนของ เอส แอนด์ พี และดาวโจนส์ก็ไม่ได้ร่วงหนักนะคะเพื่อนส่วนหนึ่งก็มาจากผลประกอบการของบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆค่ะก็มีการประกาศตัวเลขด้วยก็ทำให้นะหุ้นก็นะดาวลงค่อนข้างเยอะนะคะก็ส่งผลให้บิตคอยน์ดาวลงเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้ก็มีกระแสข่าวเกี่ยวกับกฎหมายค่ะที่จะออกมาควบคุมเกี่ยวกับนะสินทรัพย์ดิจิทัลหรือบิตคอยน์นั่นเองและก็กระแสข่าวเรื่องเกี่ยวกับนะการควบคุม staking นั่นเองก็ทำให้นะมีการตกใจค่ะนะก็เทขายหรือไม่นะนั่นก็คือการวิเคราะห์นะคะอาจจะมาจากกระแสข่าวเหล่านี้ค่ะก็ทำให้คนเทขายนะคะและก็ยังมีกระแสข่าวนะของ อ่ากระดานเทรดนะ หนึ่งค่ะที่นะปิดในปิดการให้บริการ staking นั่นเองนะก็เป็นข่าวด้านร้ายๆบางส่วนค่ะนะแต่ก็ไม่ถือว่าเป็นข่าวร้ายมากนะเพื่อนก็ยังไม่ได้ทำให้คนตกใจถึงขั้นเทขายอย่างหนักนะดิฉันเชื่อว่าเป็นกระแสข่าวที่สร้างขึ้นมาเพื่อปั่นให้คนเกิดความกลัวนะคะเพื่อปั๊มราคาดาวลงค่ะเพราะคนเทรดนะมันมีทั้งคนเล่น long และ short ตลาดฟิวเจอร์นั่นเองก็ทำมักจะทำให้คนกลัวนะคะนี่ก็คือส่วนหนึ่งค่ะที่ทำให้เกิด การผันผวนของราคาในวันนี้นะคะนะฉะนั้นก็สำหรับข่าววันนี้ของนะชิบะก็ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนช่วงนี้ก็เป็นนะเป็นการเคลื่อนไหว ของชิบะนะชิบะวิ่งตามบิตคอยน์นั่นเองนะคะปิดท้ายด้วยพลังจิตค่ะช่วงนี้ตลาดผันผวนก็ให้เราควบคุมอารมณ์เราให้ดีๆค่ะไม่ว่าจะตลาดหมีตลาดผันผวนสูงหรือนะเข้าสู่กระกระทิงระยะสั้นนะหรือจะยาวก็แล้วแต่ในอนาคตไม่ว่าตอนนี้หรืออนาคตให้เราควบคุมอารมณ์เราไว้ให้ดีค่ะนะช่วงความผันผวนนะคะมันขึ้นได้มันก็ลงได้นะคะเพราะมันเป็นกลไกของตลาดและมันก็เป็นเรื่องของจิตวิทยาด้วยนะคะฉะนั้นหากเราชนะอารมณ์เราได้นะคะเราจะชนะตลาดได้ค่ะฉะนั้นมีสติเสมอในการลงทุนนะคะและเราจะฝ่าฟันกันนะทุกสถานการณ์ได้ค่ะก็ขอให้ทุกท่านลงทุนประสบความสำเร็จนะคลิปนี้ก็แบ่งปันเนื้อหาสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆก็ขอให้ทุกท่านนะระมัดระวังในช่วงนี้ค่ะสวัสดีค่ะ